กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack นะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนก่อนอื่นกาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องโมที่สุดทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นไงทุกคนอากาศร้อนไหมทุกคนซึ่งอยู่สปปลาวนะนครหลวงพระบางมื้อนี้นะทุกคนอากาศเย็นในตอนเช้าเนาะแต่ว่าตอนเที่ยงมาก็ร้อนนะทุกคนเนาะอ่าอยู่ทางเชียงใหม่เชียงรายเป็นไงทุกคนอากาศร้อนไหมยังไงก็รักษาสุขภาพโมที่สุดทุกคนนะทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคนยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe นะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองแล้วทุกคนสำหรับมื้อนี้เราจะมาโอ้ลมเรื่องในกันนะทุกคนก็คือประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งเนาะ ในอาเซียนนะทุกคนล่าสุดเนาะได้โชว์เนาะรูปถ่ายนะหรือว่ารูปภาพจากดาวเทียมนะทุกคนครั้งทำอิฐเนาะ Theo สองเนาะ Theo สองก็คือเป็นดาวเทียมที่ส่งไปก่อนหน้านี้นะทุกคนซึ่งว่าข้าพเจ้าเคย react คลิปก่อนหน้านี้แล้วว้าวอ่ะคือประเทศไทยส่งดาวเทียมขึ้นอวกาศนะทุกคนเป็นฝีมือของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเนาะส่งขึ้นไปก็เป็นชื่อว่า ประเทศเพิ่นเนาะก็คือแบบสุดยอดหลายทุกคนเนาะคือว่านวัตกรรมล้ำล้ำสมัยนะทุกคนเนาะก็คือว่าว้าวเก่งแฮงนะทุกคนเนาะล่าสุดเนาะก็ได้มีการเผยแผ่ภาพเนาะการถ่ายจากดาวเทียมนะทุกคนเนาะก็คือเป็นกรุงเทพมหานครโอ้โหแบบ Full เอช ดี ขนาดนะทุกคนนะทุกคนซึ่งว่าการที่ส่งดาวเทียมมาสิเนี่ยเนาะก็เห็นหลายๆพี่คอมเมนต์ว่าเนาะเป็นอ่าเป็นดาวเทียมที่แบบว่า ยุคที่ว่าสมัยลุงตู่เนาะเพิ่นได้อ่าเป็นนายกรัฐมนตรีเนาะเพิ่นก็ได้ก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะและข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจว่าโครงการนี้เนาะเพิ่นสร้างราคาเท่าใดทุกคนเนาะใช้งบประมาณเท่าใดเนาะเดี๋ยวมื้อเราจะมาเว้ากันนะทุกคนเนาะและการสร้างอ่าหรือว่าการส่งดาวเทียมหรือโครงการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมีผลดีในใดให้กับประเทศไทยนะทุกคนเนาะประเทศไทยสิได้รับเนี่ยผลอย่างแน่นะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อเรามาฟังกันเนาะอ่ะก่อนจะไปเบิ่งคลิปวิดีโอนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับอ่า Theo เขาเรียกว่า Theo เนาะ Theo หนึ่ง Theo สองเนาะว่ามีความเป็นมาแนวใดนะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะแล้วทุกคนก่อนอื่นข้าพเจ้าเนาะผม <laughs> จะอ่านภาษาไทยนะทุกคนถ้าว่ามีคำใดผิดแล้วก็ขออภัยนะทุกคนเนาะซึ่งว่าอ่าก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเนาะ Theos เนาะหรือว่า Theos บ่ฮู้ออกเสียงถึงบ่เนาะสองดาวเทียมสำรวจโลกฝีมือคนไทยดวงแรกนะฮะขึ้นสู่ห้วงโคจรอากาศครั้งแรกในรอบสิบห้าปีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาทำความรู้จักแล้วเราจะมาเบิ่งว่าเออหลังจากขึ้นไปแล้วเนาะอ่าสิเป็นอะไรนะทุกคนโอเคนะทุกคนวันที่เก้าตุลาคมนะฮะอ่าคุณสมัติอิทธิสรภักดีนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและวัฒนกรรมอวนะฮะกล่าวว่าเมื่อเวลา แปดโมงสามสิบหกนาทีของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะฮะสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิภาคสารเทศนะฮะองค์การมหาชนขออภัยทุกคนบางคำก็ออกอ่านยากมานะฮะจิสดานะฮะ Arianespace นะฮะและก็ Airbus นะครับผมได้นำส่งดาวเทียม Theos สองนะฮะ Theos สอง ด้วยจรวดเวกานะฮะขึ้นสู่วงจร อีกครั้งที่อวกาศยานยูโรเฟนเกียนานะฮะประเทศฝรั่งเศสนะฮะทวีปอเมริกาใต้นะฮะนำส่งดาวเทียมสำรวจโลกขึ้นสู่วงโคจรอวกาศนะฮะเพื่อปฏิบัติภารกิจในอวกาศเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีของประเทศไทยนั่นเองนะครับหลังจากส่ง Theos หนึ่งนะฮะหรือไทโซสนะฮะขึ้นสู่อวกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะโดยเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาพบสาเหตุการยุติการการนำส่งเกิดจากช่วงเวลา สิบสี่ วินาทีสุดท้ายหรือ Rate Status นะครับผมระบบได้ตรวจพบว่ามีความผิดปกติเล็กน้อยของสัญญาณจากอุปกรณ์ในการในจรวดนำส่งนะครับสำหรับการนำส่งที่ตั้งค่าเกณฑ์การยอมรับไว้เข้มงวดมากนะฮะส่งผลให้ระบบตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับโดยได้วิเคราะห์ถึงที่มาและแก้ไขปัญหาแล้วนะฮะภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะฮะและไม่มีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ขอขอบคุณเศรษฐานะครับทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังนะฮะที่ให้กำลังใจและสนับสนุนทุกอย่างนะฮะพร้อมขอบคุณคนไทยทุกคนที่สนใจและให้ความสำคัญการนำส่งดาวเทียม Theos สอง ขึ้นสู่โคจรครั้งนี้นะครับผมสำหรับดาวเทียมสำรวจโลก Theos สอง เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงและเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศที่สำคัญของประเทศไทยโดยใช้เวลาก่อสร้าง สาม ปีทุกคนนะฮะส่วนข้อมูลจากดาวเทียม Theos สอง นะฮะจะถูกใช้ปรับปรุงและทำให้ข้อมูลในทุกพื้นที่ของไทยเป็นเป็นปัจจุบันทันสมัยและมีความละเอียดที่ถูกต้องนะครับผม Theos สอง นะครับ ช่วยให้ทุกการวางแผนและบริหารจัดการพื้นที่ที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับอย่างมีประสิทธิภาพถือเป็นดาวเทียมสำรวจโลกที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติและการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็การจัดการเกษตรการจัดการการเมืองและทรัพยากรธรรมชาตินะครับผมซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นส่วนที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศนะครับและความเป็นอยู่ของประชาชน ดาวเทียมนะฮะ Theos สองนะครับเป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนไทยทุกคนและเป็นดาวเทียมที่บันทึกภาพได้รายละเอียดสูงมากถึง ห้าสิบ เซนติเมตรต่อพิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ล้ำค่ามากที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับผมเทียบได้กับดาวเทียมที่มีรายละเอียดสูงกับกลุ่มประเทศผู้นำระดับโลกนะฮะจัดว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศที่มีความภาคภูมิใจของพวกเรานะฮะอันนี้คือเป็นดาวเทียมที่ให้ความสำคัญและกับการถ่ายภาพที่ Full เอช ดี นะทุกคนเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเบิ่งคลิปวิดีโอกันนะว่า Full เอช ดี สำใดและมันมีผลประโยชน์อย่างแน่ต่อกับประชาชนคนไทยเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันนะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นขออนุญาตเจ้าของช่องนะทุกคนเนาะ Edu Abdu Thai Tube นะฮะ Edu Thai Tube อ่าถ้าคนอยากเบิ่งคลิปเต็มๆเนาะครับข้าพเจ้าจะปักหมุดอยู่ลุ่มคลิปนะทุกคนเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทุกคน
อวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เมื่อประเทศไทยก้าวสู่ยุคทองของการสำรวจโลกด้วยดาวเทียม Theos สอง ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจดวงที่สองของไทยที่ทรงพลังด้วยศักยภาพและความสามารถอันโดดเด่น ติดตามเนื้อหาในตอนนี้ได้ใน Theos สอง ดาวเทียมนัยน์ตาเหยี่ยวของคนไทย ดาวเทียมที่ละเอียดที่สุดของไทย Theos สอง ไม่เพียงแค่เป็นดาวเทียมสำรวจโลกที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบัน แต่ยังเป็นเสมือนนัยน์ตาเหยี่ยวบนท้องฟ้าที่คอยจับจ้องทุกความเคลื่อนไหว ด้วยความสามารถในการตรวจจับวัตถุขนาดเพียง ห้าสิบ เซนติเมตรบนพื้นผิวโลก Theos สอง จึงสามารถมองเห็นรายละเอียดต่างๆได้อย่างคมชัด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่กำลังแล่นอยู่บนท้องถนน เรือประมงที่กำลังล่องลอยในท้องทะเล หรือแม้กระทั่งกิ่งไม้ใบหญ้าที่กำลังผลิใบอยู่ท่ามกลางผืนป่า เมื่อเทียบกับ Theos หนึ่ง ดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของประเทศไทยที่สามารถจับภาพวัตถุขนาด สอง เมตร Theos สอง ถือเป็นการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง ซึ่งทำให้ภาพมีรายละเอียดและความคมชัดมากขึ้นถึง สิบหก เท่า ภาพที่มีความคมชัดสูง ทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ทั้งทางด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม ผังเมือง ไปจนถึงภัยพิบัติต่างๆ นั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เสมือนว่าเราได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ที่ช่วยให้มองเห็นปัญหา โอกาส และการตัดสินใจที่ดีกว่า ผ่านข้อมูลคุณภาพสูงมากจากดาวเทียม Theos สอง สอง ประโยชน์หลากหลายจากข้อมูลดาวเทียม ภาพถ่ายจากดาวเทียม Theos สอง เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีที่รอให้เราได้นำไปใช้ประโยชน์ในแทบทุกด้านของการพัฒนาประเทศ ทั้งในด้านการจัดทำแผนที่ที่มีความละเอียดและแม่นยำ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมและการใช้ประโยชน์ที่ดิน ช่วยประหยัดทั้งเวลาและลดค่าใช้จ่ายในภารกิจสำรวจภาคสนามได้เป็นอย่างมาก ในยามที่เกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นไฟป่า หมอกควัน มลพิษทางอากาศ ภัยแล้ง หรือน้ำท่วม ข้อมูลจากดาวเทียม Theos สอง ก็จะกลายเป็นอาวุธสำคัญในการติดตามและบริหารจัดการสถานการณ์ให้อยู่ในความควบคุมและลดผลกระทบ เห็นภาพรวมของพื้นที่ประสบภัย ทำให้สามารถเข้าถึงและให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที อีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการนำข้อมูลจากดาวเทียมไปใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยภาพถ่ายที่คมชัด เราสามารถจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของผืนป่า พื้นที่สีเขียว และทรัพยากรน้ำของประเทศได้อย่างใกล้ชิด ทำให้สามารถวางแผนบริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน ข้อมูลจากดาวเทียมยังมีบทบาทสำคัญในการวางแผนด้านความมั่นคงของประเทศ เป็นหูเป็นตาเหมือนมียามรักษาการ และติดตามความเคลื่อนไหวของแนวชายแดน ทะเล และพื้นที่ห่างไกล เพิ่มความปลอดภัยให้กับผืนแผ่นดินไทยได้เป็นอย่างดี สาม มุมมองใหม่ของไทย ดอกเตอร์พรเทพ นวกิจกนก ผู้อำนวยการศูนย์ผลิตดาวเทียมแห่งชาติของจิสด้า แถลงในงานภาพแรกจากดาวเทียม Theos สอง ขณะที่เปิดตัวภาพถ่ายรายละเอียดสูงมากจากดาวเทียม เราจะเห็นว่าไม่เพียงแต่ข้อมูลเชิงลึกเพื่อการวางแผนและบริหารจัดการเมืองเท่านั้น แต่ภาพจากดาวเทียม Theos สอง ยังเป็นการเปิดประตูสู่การสำรวจกรุงเทพมหานคร ในมุมมองที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน จากความสามารถในการจับภาพวัตถุขนาดเล็กได้อย่างคมชัด เราสามารถพบเห็นรายละเอียดของสถานที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความวิจิตรงดงามของวัดมหาธาตุ ศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ความยิ่งใหญ่ของศาลฎีกา สถาบันตุลาการสูงสุดของประเทศ และบรรยากาศทางวิชาการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แหล่งผลิตบัณฑิตคุณภาพ นอกจากนี้เรายังสามารถติดตามความคืบหน้าของการก่อสร้างอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า สวนสาธารณะแห่งอนาคต ใจกลางมหานคร อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคือการออกแบบทางวิศวกรรมอันชาญฉลาดของสะพานพระรามแปด ที่ไม่เพียงโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมสมัยใหม่เท่านั้น แต่ยังผสานกลมกลืนเข้ากับการโคจรของดวงอาทิตย์ ในทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ธันวาคมของทุกปี เราจะได้เห็นปรากฏการณ์พิเศษที่ดวงตะวันลอยเด่นเป็นประกาย พอดิบพอดีกับจุดกึ่งกลางของสะพานแห่งนี้ ความมหัศจรรย์ทางดาราศาสตร์ที่ถูกจับภาพไว้ได้ด้วยดาวเทียม Theos สอง เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความล้ำลึกของการออกแบบที่สามารถเชื่อมโยงศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันได้อย่างกลมกลืน ผ่านสิ่งก่อสร้างที่จะถูกจารึกไว้ในแผนที่ประวัติศาสตร์ สี่ พร้อมให้บริการข้อมูลเต็มรูปแบบ จิสด้าได้เตรียมแผนการให้บริการข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบและครอบคลุม โดยผู้ใช้สามารถสั่งข้อมูลและถ่ายภาพใหม่เฉพาะพื้นที่ที่ตนเองสนใจได้ หรือจะเลือกใช้ข้อมูลจากคลังภาพที่มีอยู่แล้วก็ได้ ด้วยระบบแพลตฟอร์มออนไลน์จะอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงและใช้งานข้อมูล ภาพถ่ายที่นำเสนอมีตั้งแต่ข้อมูลภาพขาวดำที่เน้นความคมชัดในรายละเอียด ภาพสี รวมถึงภาพที่ผ่านการปรับแก้คุณภาพในระดับต่างๆ ตามความเหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลาย คลังข้อมูลจาก Theos สอง จะช่วยให้ผู้ใช้งานจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบในโครงการขนาดใหญ่ระดับประเทศ องค์การธุรกิจเอกชนที่วางแผนกลยุทธ์การลงทุน ไปจนถึงประชาชนทั่วไปที่อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตน สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลเพื่อสร้างคุณค่าและขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าได้อย่างมีนัยสำคัญ เชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้จะส่งผลต่อการตัดสินใจที่จะกำหนดทิศทางของประเทศไทยต่อไปในอนาคต ห้า ก้าวใหม่ของไทยในโลกอวกาศ การส่งดาวเทียม Theos สอง ขึ้นสู่วงโคจรอย่างสำเร็จ ถือเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับประเทศไทยในเรื่องอวกาศ เป็นก้าวแรกที่สำคัญของอุตสาหกรรมอวกาศ ในการก้าวสู่การเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรมอวกาศ และนับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบนิเวศด้านอวกาศที่ยั่งยืน ความรู้และประสบการณ์จากกระบวนการการสร้างดาวเทียม Theos สอง จะต่อยอดไปสู่การพัฒนาดาวเทียมรุ่นต่อๆไป และขยายผลสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมในอุตสาหกรรมอวกาศสาขาอื่นๆ ที่น่าจะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ให้ทัดเทียมกับชาติมหาอำนาจด้านอวกาศในอนาคต ณ วันที่เผยแพร่คลิปนี้ครับ ดาวเทียม Theos สอง เอ รุ่นใหม่ที่ตัวดาวเทียมนั้นจะมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ก็กำลังจะขึ้นสู่วงโคจรในเร็ววันเช่นกัน ซึ่งก็เป็นดาวเทียมสำรวจโลกโดยทีมวิศวกรดาวเทียมของไทยกว่า ยี่สิบ คน ร่วมออกแบบและพัฒนากับทางบริษัท Survey Satellite Technology จำกัด ประเทศสหราชอาณาจักร วันนี้คำว่าอวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับแต่กำลังจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่แทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน การกินอยู่ การเดินทาง ไปจนถึงการประกอบธุรกิจในยุคใหม่ ล้วนต้องพึ่งพาดวงตาจากฟากฟ้าแบบนี้ เพื่อให้ตัดสินใจได้แม่นยำและเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ดาวเทียม Theos สอง กำลังโคจรรอบโลกด้วยความเร็วกว่า เจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที ถ้าเราเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ก็ขอให้มองได้อย่างภาคภูมิใจครับว่ามีดาวเทียมของคนไทยอยู่บนนั้น
แล้วคนสว่าเฮาก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วโอ้โหประเทศเพิ่นสุดยอดหลายนะคนเนาะถือว่าเก่งเนาะอันนี้ก็เป็นฝีมือของคนไทยนะคนซึ่งว่าการที่แบบส่งดาวเทียม Theos สองขึ้นไปอวกาศเนี่ยนะคนเนาะก็เฮ็ดให้มีผลดีหลายๆด้านเนาะเพิ่นมองเห็นถึงความสำคัญเนาะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อนำมาจากประเทศอื่นจังซี่นะทุกคนเพิ่นคือแบบอ่า Theos สองเนี่ยสามารถถ่ายภาพที่แบบโอ้โหแบบ Full เอช ดี เนาะได้ระยะทางที่ไกลขึ้นเนาะแต่ว่าภาพที่ชัดเจนนะทุกคนจะสวยในหลายๆด้านเนาะว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรเนาะอ่าภัยพิบัติอิหยังต่างๆนะทุกคนโอ้โหแบบสุดยอดเนาะอยากให้ประเทศเรามีคือกันเด้อทุกคนโอ้โห เจ๋งมากทุกคน <laughs> เนาะคลิปเราจบไปถึงถ้าทุกคนมักก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย